สนับสนุนโดย บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 36 เดือน ดอกเบี้ยสูงจาก LH Bank
กลับมาติดตามกันต่อนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์เราจะมาฟังคำแนะนำในการจัดพอร์ตการลงทุนจาก LH Bank Advisory กันค่ะ ครึ่งปีผ่านเกินไปแล้วนะคะ ช่วงที่เหลือนี้ควรจะนำอะไรที่เรียนรู้จากครึ่งปีแรกมาศึกษาต่อและจัดพอร์ตกันต่อเป็นยังไง เดี๋ยวให้คุณชัยไล่ให้ฟังกันก่อนค่ะ
ปี 2565 ยังคงเป็นปีที่ผันผวนท้าทายและมีหลายปัจจัยที่กระทบกับการตัดสินใจลงทุนของคุณผู้ชมครับวันนี้ครับก่อนที่เราจะไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจาก LH Bank Advisory สรุปกันหน่อยครับว่าความเสี่ยงที่อาจจะนำไปสู่วิกฤตและมีผลอย่างยิ่งกับผลตอบแทนการลงทุนของคุณผู้ชมมีอะไรกันบ้างหลายปัจจัยด้วยกันเงินเฟ้อเป็นแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับไปดูที่กราฟิกแรกกันก่อนครับแล้วไล่เรียงกันแบบนี้ครับ เวลาที่เราไปดูว่าปัจจัยเสี่ยงมีอะไรและมีผลกับการตัดสินใจลงทุนและแน่นอนมีผลกับการกำหนดนโยบายของธนาคารกลางแต่ละประเทศด้วยเราก็จะเห็นน้ำหนักที่ให้มีไม่น้อยนะครับที่เป็นเงินเฟ้อขณะเดียวกันยังมีประเด็นเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนตอนนี้ที่ดูท่าจะงวดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดไปทั่วภูมิภาคยุโรปและทั่วโลกขณะเดียวกันมาตรการทางการเงินที่ตึงตัวมากขึ้นจากทางธนาคารกลางสหรัฐที่บอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแรงขึ้นเรื่อยๆและตัวเลขปีนี้อาจจะไปจบที่ 3.5% แต่ยังไม่มีใครบอกได้ชัดเจนนะครับว่าจะมีอะไรให้เราต้องตกอกตกใจหรือมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรอีกหรือไม่เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ยุโรปยังดูไม่สู้ดีครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับนอกจากเรื่องของสงครามแล้วนอกจากเรื่องของ ราคาสินค้าที่พุ่งสูงเราก็ต้องไม่นับรวมนะครับสิ่งเราต้องไม่ลืมว่าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ตามคาดในเดือนกรกฎาคมตลาดก็ตอบสนองค่อนข้างดีทีเดียวและเดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบถัดไปจะ 0.75 อีกหรือไม่บางส่วนมองว่าน่าจะค่อยๆเป็น 0.5 แล้วไปเป็น 0.25 ภายในปีหน้าแต่นี่ส่งผลอย่างมากกับเรื่องของเงินทุนเคลื่อนย้ายและอัตราแลกเปลี่ยนโลกครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับคุณผู้ชมครับนอกจากปัจจัยเรื่องของเฟดครับสิ่งที่ผ่านมาก็คือผลตอบแทนเฉลี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าอัตราผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นทั่วโลกเป็นอย่างไรผันผวนอย่างไรณตอนนี้ช่วงครึ่งปีแรกสรุปเห็นภาพรวมง่ายๆเลยครับไม่ว่าจะไปถามหลักทรัพย์ที่ไหนหรือว่าผู้แนะนำการลงทุนที่ไหน การลงทุนเป็นเรื่องยากจริงๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาและณวันนี้สินทรัพย์ทางเลือกทั้งหลายก็เกิดการปรับฐานหรือว่า correction ดังนั้นคงจะต้องไปเลือกให้เหมาะให้สมแล้วครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่สำคัญคืออัตราการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของจีนเรื่องนี้เรื่องใหญ่และรายการของเราก็บอกแล้วว่าอาจจะเป็นระเบิดเวลาก็ได้หลังจากที่บริษัทขนาดใหญ่ในจีนตอนนี้ผิดนัดชำระหนี้และ ผู้บริโภคในประเทศจีนที่เขาซื้อบ้านจองบ้านกันไว้ก็ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับบริษัทที่โครงการชะงักงานพอเงินไม่จ่ายเข้ามาบริษัทอสังหาริมทรัพย์ก็ไม่มีเงินหมุนกันต่อเรื่องนี้ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่และส่งผลอย่างมากกับเศรษฐกิจของประเทศจีนยังไม่นับรวมเรื่องของห่วงโซ่อุปทานที่ชะงักงันแล้วทำให้เกิด supply shock หรือว่าช็อคที่มีต่อปัจจัยทางด้านอุปทานด้วยนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับคุณผู้ชมครับมีความเสี่ยงที่นักลงทุนกังวลพอสมควรแล้วถ้าไปดูนะครับสีที่โดดเด่นที่สุดก็คือสีม่วงอมชมพูนี่แหละนะครับณตอนนี้ปัจจัยเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ทุกภูมิภาคทั่วโลกนักลงทุนให้ความสำคัญเรื่องนี้ใหญ่ที่สุดเพราะว่ามันใหญ่กว่าพื้นที่ของยูเครนแล้วกลายเป็นขั้วการเมืองของโลกตอนนี้เผชิญหน้ากันอย่างชัดเจนด้วยนะครับขณะเดียวกันสีฟ้ารองลงมาก็คือปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อเงินเฟ้อคุมไม่ดีเศรษฐกิจมีปัญหาและอาจจะนำไปสู่ความเคลื่อนไหวในสังคมได้เรื่องนี้ทุกรัฐบาลทราบดีขยับไปดูกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปครับคุณผู้ชมเราก็จะเห็นว่าหลายตลาดในภูมิภาคก็จะเริ่มเห็นปัจจัยในการฟื้นตัวที่แตกต่างกันปัจจัยที่เอเชียเรามีประเทศไทยเรามีแล้วมองไปที่ยุโรปที่อเมริกามันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับดังนั้นความแตกต่างของนโยบายการเงินอาจจะไม่ได้สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนักขนาดผู้ว่าแบงก์ชาติก็ยังเคยบอกนะครับว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือว่านโยบายทางการเงินของเราเราจะไปตามต่างประเทศอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องดูบริบทในประเทศครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับคุณผู้ชมครับกราฟิกถัดไปครับเราก็จะทำให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าณตอนนี้กลยุทธ์ในการลงทุนเป็นอย่างไร ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนก็มองว่าควรจะไปลงทุนในหุ้นกลุ่มคุณค่าที่ให้ผลตอบแทนที่แน่นอนมากยิ่งขึ้นและยังมีโอกาสในการลงทุนอีกมากนะครับเรื่องนี้คงจะต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจากทาง LH Bank แหละครับว่าเราควรที่จะเลือกลงทุนในรูปแบบใดกันบ้างครับคุณชวีรัตน์ครับ
นี้ผู้เชี่ยวชาญก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณธนทัต มัตยสุวรรณค่ะจาก LH Bank Advisory ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราพิจารณาถึงความเสี่ยงของโลกใบนี้ในตอนนี้ ส่วนใหญ่เขากังวลใจนะคะ เรื่องของเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession มันมีประเด็นไหนบ้างไหมคะที่นักลงทุนควรจะรู้เป็นพิเศษค่ะ
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอย้อนถึงคำจำกัดความของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับผมเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยในทางเศรษฐศาสตร์ มีการให้นิยามเอาไว้ว่าคือเมื่อเศรษฐกิจหดตัวหรือ GDP เนี่ยติดต่อกัน2ไตรมาสขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจถดถอยแล้วครับผม ทีนี้ในประเด็นที่เราต้องดูกันนะครับหนึ่งประเด็นที่เป็นสัญญาณเตือนว่าเศรษฐกิจโลกกำลังเข้าสู่สภาวะถดถอยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่อง inverted yield curve หรือสภาวะที่ไม่เป็นปกติของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับผม กล่าวคือเมื่อบอนด์ยิว2ปี หรือส่วนต่างระหว่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ2ปีเนี่ยสูงกว่าอายุ10ปีเนี่ยโดยในทางทฤษฎีแล้วอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลอายุยาวเนี่ยควรจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าระยะสั้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการเกิด inverted yield curve เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องเกิดเศรษฐกิจถดถอยเสมอไป ทีนี้ตอนนี้ฮะที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองกันนะฮะเขาก็จะนิยมใช้ การดูด้วย2วิธีคือวิธีที่แรกก็คือดูที่ lagging indicators หรืออีกวิธีนึงคือ leading indicators ตัว lagging indicators เนี่ย คือตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปแล้ว ตัวอย่างเช่น GDP CPI หรือดัชนีชี้วัดผู้บริโภค PPI Index ซึ่งจากที่มีการประกาศออกมานะฮะผมตัว GDP ของสหรัฐและยุโรปเองเนี่ยก็มีทิศทางปรับตัวลดลง ขณะที่ CPI หรือตัวแทนเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยก็ยังคงสูงอยู่ โดยล่าสุดนะครับตัว GDP ของสหรัฐเนี่ยในไตรมาสที่ 2 ก็หดตัวไปละ แล้วก็ติดลบติดต่อกัน 2 ไตรมาสก็ทางสหรัฐก็นับว่าเป็น technical recession ไปที่เรียบร้อย ส่วนอีกตัวเลขหนึ่งที่ผมเกริ่นออกไปก็คือการดูตัวเลข leading indicator หรือ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญทางเศรษฐกิจแบบชี้นำอาทิเช่นตัว global PMI หรือดัชนีชี้วัดผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตที่เริ่มชะลอตัวลงนะฮะหรือแม้กระทั่งตัวพวกดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค Consumer Confidence Index ที่ก็ปรับตัวลดลงทำจุดสูงสุดใหม่นะครับผม ซึ่งประเด็นที่กล่าวมาเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งที่ยังหนีไม่พ้นเลยก็คือว่าต้องจับตาดูภาวะเงินเฟ้อฮะเพราะเงินเฟ้อเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังคงอยู่สูงอยู่แม้ว่า หลาย ๆ ภาคส่วนก็เริ่มของเศรษฐกิจเริ่มหดตัวแล้วฮะซึ่งตัวเงินเฟ้อเนี่ยจะกดดันอำนาจซื้อและความเชื่อมั่นของผู้บริโภค อีกด้านหนึ่งก็คือเฟดนะฮะยังคงขึ้นดอกเบี้ยอยู่ ซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยเฟดที่ยังไม่มีท่าทีนะฮะว่าจะลดลงเท่าไหร่นะฮะก็ทำให้ต้นทุนทางการเงินของหลายบริษัท หรือ บริษัทที่ยัง ต้องพึ่งพาแหล่งเงินทุนจากการกู้ยืมเนี่ยก็จะมีต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงธนาคารกลางในหลาย ๆ ประเทศนะฮะก็อาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดการไหลออกของเงินทุนด้วย โดยสรุปแล้วฮะเศรษฐกิจ ทั่วโลกเนี่ยฮะก็ยังอยู่ในค่อนข้างเปราะบาง ส่วนเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยฮะก็เข้าสู่ recession ไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยจากประเด็นที่เราต้องน่าจับตาหลัก ๆ ก็คือเงินเฟ้อต้นทุนการจ้างงานที่แพงขึ้น ดอกเบี้ย ต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น รวมถึงการอ่อนค่าของเงิน ในภูมิภาคต่างๆครับ
ครับคุณธนทัศน์ครับสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมรายการเศรษฐกิจ Insight คงรอจะถามเลยก็คือแล้วโอกาสในการลงทุนตลาดหุ้นครึ่งปีหลังนี้มองยังไงบ้างครับ
ครับผมแม้ว่าการภาวะการลงทุนเนี่ยฮะในครึ่งปีหลังจะยังคงได้รับแรงกดดันจากแนวโน้มตัวเศรษฐกิจโลกนะฮะที่ชะลอตัวแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยแต่นักลงทุนก็เริ่มมีบางกลุ่มนะฮะเริ่มคาดหวังถึงการ soft landing จากเฟดหรือที่เรียกว่าการดำเนินนโยบาย การชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจที่อาจจะยังไม่สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจโดยรวมมากครับผมหรือแม้กระทั่งบางเสียงนะฮะเริ่มมีการพูดถึงเฟดแล้วว่าในช่วงท้ายปีอาจจะลดการขึ้นดอกเบี้ยลงหรือขึ้นน้อยกว่าคาดก็เป็นได้เพราะว่าล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าทางสหรัฐเนี่ยฮะก็มีการรายงานตัวเลข GDP ที่ค่อนข้าง ต่ำกว่าที่คาดหรือติดลบก็นับว่าเป็นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างเป็นทางการละและอีกหนึ่งความหวังคือโอกาสของเศรษฐกิจโลก คือทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มหันกลับเข้ามาดำเนินเศรษฐกิจ แบบเต็มรูปแบบละตัวอย่างเช่นประเทศไทยเองเราก็จะเห็นได้ว่าประเทศเราเนี่ยก็ยกเลิกการสวมหน้ากากและยินยอมให้นักท่องเที่ยวครับซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของ1 ใน 3 ของ GDP ของเราเนี่ยเดินทางเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัวหรือแม้แต่ประเทศจีนเองนะฮะก็ทำนองเดียวกันว่าจะเริ่มมีการยกเลิกการล็อกดาวน์แบบเต็มรูปแบบละอาจจะเหลือจำกัดอยู่แค่บางพื้นที่เสี่ยงอยู่ซึ่งนาทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าประเทศที่ดูเป็นความหวังที่สุดที่จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็คงต้องยกให้จีนเนื่องจากจีนเองก็มีโรดแมประยะยาวฮะที่ค่อนข้างชัดเจนในการผลักดันเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Green Energy หรือพลังงานสีเขียวให้ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ แต่ทีนี้อยากขอคำแนะนำในการจัดพอร์ตหน่อยค่ะ เพราะฟังดูแล้วมันก็มีความเสี่ยงรอบด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยนโยบายที่สูง ภาวะเศรษฐกิจถดถอยรวมถึงจีนเขาก็กังวลใจเกี่ยวกับภาคอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันค่ะ
ครับแน่นอนเลยครับ การจัดพอร์ตหลักของเราเนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างเยอะความผันผวนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นไปที่กลุ่มเชิงรับหรือหุ้นคุณค่านะฮะที่ทนทานในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเป็นขาลงหรือตัวตลาดทุนเป็นภาวะ sideway หรือเริ่ม sideway down นะฮะเราก็มองว่าหุ้นคุณภาพเนี่ยหรือหุ้นเชิงรับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการเข้าสะสมช่วงนี้นะฮะในการ balance ของพอร์ตแล้วในด้านของจีนเองนะครับผมคือแม้ว่าจีนจะมีการปรับตัวลดลงจากประเด็นเรื่องการกังวลเรื่องวิกฤตอสังหาใช่ไหมฮะเราก็กลับมองว่าเป็นช่วงจังหวะปรับฐานนะฮะแล้วก็ถือเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนในหุ้นบางกลุ่มของจีนนะฮะที่จริงๆแล้ว เทรนหลักยังเป็นเทรนที่ดีอยู่คืออย่างหุ้นกลุ่ม Green Energy หรือพลังงานสีเขียวของจีนฮะซึ่งเป็นธุรกิจที่ยังเติบโตในภาวะที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยหดตัวนะฮะ นอกจากนี้พวกธุรกิจสีเขียวของจีน ไม่ว่าจะเป็นพวก EV พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมก็เป็นธุรกิจที่ภาครัฐจีนนะฮะรวมถึงภาครัฐทั่วโลกเลยฮะกำลังให้การสนับสนุนอีกด้วยครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณธนทัศน์นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับเป็นความเห็นจากทางคุณธนทัศน์ LH Bank Advisory นะครับปัจจัยท้าทายยังคงมีอยู่แต่สิ่งที่สำคัญคือเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาที่นักลงทุนยังคาดหวังว่าจะเป็น soft landing นะครับก็คือไม่ทำให้เศรษฐกิจหดตัวอย่างรุนแรงขณะเดียวกันจีนนะตอนนี้เริ่มมีความหวังที่จะเปิดประเทศมากยิ่งขึ้นด้วยคุณผู้ชมครับนอกจากคำแนะนำด้านการลงทุนแล้วอีกผลิตภัณฑ์เงินฝากหนึ่งที่อยากจะชวนคุณผู้ชมมาพิจารณากันก็คือเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงจาก LH Bank ครับ LH Bank ออกบัญชีเงินฝากประจำพิเศษดอกเบี้ยสูงตอบโจทย์กับนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่แน่นอนชูจุดเด่นยิ่งฝากนานดอกเบี้ยยิ่งสูงสามารถเลือกระยะเวลาฝากเงินได้ก็คือเลือกแบบเป็น36เดือนหรือว่า Step Rate เป็นลักษณะดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดโดยผู้ฝากเงินครบกำหนดระยะเวลา36เดือนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ 3.25% ต่อปีคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 2% ต่อปีครับและแบบ24เดือนคือรับอัตราดอกเบี้ยสูง 1.8% ต่อปีฝากขั้นต่ำ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกิน100ล้านบาทต่อรายลูกค้ารับดอกเบี้ยทุกเดือนเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง30กันยายน 2565 นี้ครับโดยที่เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขาหรือว่าโทร 1327 ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อนะคะเกี่ยวกับประเด็นราคาหลังการควบรวมของ True และ DTAC ค่ะ